สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการปรีเมรากาโปรตุเกส โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเบนฟิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเอสโตริลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอดาลุต ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอันโตนิโอโนเบร ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่สามระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบนฟิก้าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย หนึ่ง ประตู วันนี้ทางด้านเบนฟิก้าได้เรนาโต ซานเชส ตัวทำเกม ที่เรียกความฟิตกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ส่วนผู้เล่นที่จะขาดในเกมนี้มีเพียงติอาโก กูเวยา และในเกมรุกยังมีอังเคล ดิมาเรีย ออกุลคอกคู และเคเรมอักตูโคกลูทำหน้าที่ปั้นเกมให้วานเจลิส พาฟลิดิสที่พร้อมล่าตาข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเอสตริลกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สอง ประตูเสีย เก้า ประตู วันนี้ทางด้านเอสโตริลจะขาดเซกาและเปโดรอมารัน ที่ยังเจ็บอยู่รวม ถึงยานโดนโอเรยาน่าที่ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งในเกมรุกมีเอลแดคอสตา อเลฮานโดรมาเกส ดาวยิงประจำทีม และจอกคาวันโยขณะที่แดนกลางยังมีจอแดนโฮกรูปพร้อมลงทำเกม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เบนฟิก้าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอนาโตลีทรูบิน อเล็กซานเดอร์บา อันโตนิโอซินวา นิโคลัส โอตาเมนดี อันบาโรเฟนันเดส ฟลอเรนติโน หลุย ออกุลโคกชู อังเคลดิมาเรีย เบนจามินโรเฮเซอร์ เคเรมอักเตอร์โคกลู วานเจลิส พาฟลิดิส เอสโตริลจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีม โดยโคเอลโรเบลส อันวาโร โบมา บาร์เชอร์ ปีนา ซาโนเซโล โฮโกรฟ กาวันโย คอสตา กาเซีย มาเกส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเบนฟิก้าชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สอง ประตู เบนฟิก้าฟอร์มโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมแม้สุดสัปดาห์ที่แล้ว จะสะดุดเสมอกับ เอ วี เอส แต่กลางสัปดาห์พวกเขาก็กลับมาได้จากการบุกชนะซีดีนาซิอองนาในลีก สิบ เกม หลังชนะไปถึง เก้า เกม และเกมในบ้านแข็งแกร่งมาก ชนะรวดใน เจ็ด เกมที่ลงเล่นด้านเอสโตริลนั้นผลงานนอกบ้านไม่ดี หก เกม หลังยังไม่ชนะใครฟอร์มการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุกยังไม่ค่อย ลงตัวนัดนี้ต้องบุกมาเยือนเบนฟิก้าที่ฟอร์มแน่นทั้งเกมรุกและเกมรับจึงเป็นโจทย์ที่หนักมาก เปอร์เซ็นต์ที่เบนฟิก้าจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เอสโตริลจะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเบนฟิก้าเปิดบ้านชนะเอสโตริลไปด้วยประตู สาม ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ